เรากลับมาคุยกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ของเส้นทางสายใหม่ค่ะดิฉันพัทริยะนะคะยังอยู่กับคุณปฐมพงศ์สุวรรณพฤกษ์หรือว่าคุณดาวุฒค่ะเป็นมุสลิมมาแล้วร่วมเกือบจะ3ปี
3 ปีครับ
ถ้าเกิดธันวา56นี่ก็ครบ3ปีเต็มถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ได้เมื่อกี้เล่าให้ฟังค้างอยู่ตรงที่ว่าไปเข้ากะลิมอชาฮาดะที่มัสยิดที่ลำหิน
ครับ
แถวแถวหนองจอกอะ
ครับ
นะคะแล้วก็จุดประสงค์หนึ่งก็คือว่าได้มีการอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งคู่มือมุอัลลัฟทุกวันนี้ก็มีขายอยู่ที่เห็นล่าสุดก็จะเป็นศูนย์หนังสืออิสลาม
ครับ
เล่มสีน้ำเงินน้ำเงิน
ใช่ใช่
นะคะข้างในอธิบายค่อนข้างละเอียดมากแนะนำเลยคุณผู้ชมถ้าหากว่าสนใจนะคะต้องการจะอ่านหนังสืออะไรสักเล่มหนึ่งที่อธิบายเรื่องความเป็นอิสลามได้อย่างเข้าใจง่ายๆเนี่ยเล่มนี้เลยนะคะก่อนหน้าที่คุณจะอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณเคยตั้งคำถามอะไรให้กับชีวิตบ้างไหม
ตั้งคำถามว่า แท้จริงเราทำไปเพื่อสิ่งใด
ทำอะไร
กราบไหว้บูชาต่างๆเพื่อสิ่งใด
อืม
และอะไรที่ถูกต้องที่สุด
อืม
ผมเป็นลูกคนจีน ผมเคยขึ้นลงเข้าไปในโรงเจอะไรอย่างนี้
อืม
ผมไปเห็นรูปปั้นต่างๆ ผมก็มองว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่
อืม
มันมาจากอะไร มันมาจากบางอย่างก็มาจากนิทานเรื่องเล่า
อืม
แล้วเราก็เอามาปลุกปั้นว่าสิ่งนี้คือพระเจ้าของนั้น
เหมือนกับว่าเป็นสิ่งสมมุติ
ๆ สิ่งสมมุติขึ้นมา
โดยที่เราเชื่อว่ารูปปั้นนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่
ให้คุณให้โทษได้
ใช่
คุณก็มีข้อสงสัยว่าแล้วจริงไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะอย่างนั้นไปค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ใช่ เรามองแล้วมันไม่ใช่
อืม ค่ะแล้วมันคุณต้องการหาคำตอบอะไรให้กับชีวิต
ทุกๆอย่าง ผมต้องการด้วยว่าเราเกิดมายังไง
เกิดมายังไง
เราเกิดมายังไง เราเกิดมาได้ยังไง
เกิดมาได้ยังไงก็นี่ไงเกิดมาจากการปฏิสนธิระหว่างไข่กับอสุจิ
ใช่
อ่า
ใช่
ไม่พอ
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 ไม่พอ มันไม่จบ
ไม่จบ
เราจะต้องค้นให้ลึกกว่านั้น
ว่าเราเกิดมาจากไหนเชื่อว่าต้องมีมากกว่านั้น
เราเกิดมาจากไหน ใช่ใช่
แล้วมีคำถามอะไรอีก
อ๋อ มันเยอะนะ
เกิดมาทำไมเกิดมาจากไหนเกิดมาทำไมใช่ไหม
ใช่เกิด ใช่ ใช่ครับ
แล้วโลกหลังความตายล่ะเคยสงสัยไหม
ใช่ เราสงสัยว่าทำไมเราจะต้อง ณ จุดๆนั้น เราสงสัยว่าทำไมเราจะต้องเผา
อืม
ทำไมเราต้องเผา ทำไมเราจะต้องทำอย่างงู้นทำอย่างนี้
อืม
สงสัยหมด ฟุ้งซ่าน
อืมอืม
ขึ้นแบบฟุ้งซ่านได้
เหรอ
ใช่
ช่วงไหนช่วงที่ว่าเรียนม.6 อะเหรอคะ
ช่วง จะเป็นช่วงมหาลัยและช่วง
หรือว่าช่วงที่จะเข้ากะลิมอแล้ว
ใช่ ช่วงนั้นๆเลย
ตอนที่เราอ่านหนังสือคู่มือมุอัลลัฟเนี่ยทำให้ความสงสัยทั้งหมดของเราเนี่ยมันยิ่งประดังเข้ามาเยอะเลยไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
บางทีก็ ข้อสงสัยบางอย่างก็กระจางหายไป
อืม
ว่าเพราะอะไร
อ๋อ
ถูกสร้างมาเพื่ออะไร
จางหายไปเพราะว่าเรามาเจอคำตอบในอิสลาม
ใช่ครับ
อืมค่ะ
คือพอมาเจอปุ๊บแล้วเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับเรา
แต่มันก็มีศาสนาที่เป็นเรื่องของพระเจ้าอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
อย่างคริสต์อย่างเงี้ยเขาก็พูดนะเรื่องพระเจ้าเรื่องอะไร
อา
เออทำไมเราถึงไม่เชื่อตรงนั้น
อย่าง
หรือเราไม่ได้ศึกษาเราศึกษาแต่อิสลามอย่างเดียว
ผม ผมไม่เข้าใจว่าสมัยเรียนมัธยมผมเรียนโรงเรียนคาทอลิกมา
อืม ใช่ใช่
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมวันอาทิตย์จะต้องมาร้องเพลงที่โบสถ์
อืม
<chuckles> ซึ่งแถวบ้านผมก็จะเป็นจะมีโบสถ์อีกที่หนึ่งจะเป็นโบสถ์ของคริสเตียน
ค่ะ
ก็มีเหมือนกันแต่จะไม่เชิงว่าร้องเพลงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คาทอลิกนี่รู้สึกจะมีร้องเพลงม
ค่ะ มาสวดมนต์มาร้องเพลงกัน
ีสวดมนต์ร้อง เล่นเปียโนไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม
ทำไปเพื่ออะไร
ค่ะแล้วทำไมไม่เข้าใจบ้างว่าแล้วมุสลิมละหมาดไปทำไม เออ
อืม
เคยคิดไหมเคยสงสัยไหม
ตรงนั้นไม่สงสัยแต่เรา
อืม
ณตอนนั้นผมเข้าใจที่ว่าเราชอบอิสลามที่ว่า มีพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียว
อืม
แค่นั้นเอง
อืม
มีพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียว เพราะว่าที่บ้านผมนี่มีมาก
อ๋อ
มีมากมายมากเลย
อืม
หน้าบ้านจะมีศาล
ค่ะ
ศาลพระภูมิศาลตายายแต่พอเข้าไปในบ้านจะเป็น
อืม มีติจู้
เตียจู้
อืมติจู้ก็คือศาลเจ้า
<chuckles> เตียจู้
เล็กๆอะนะคะ
ครับ
ต้องมีถวายน้ำชา มีอะไรอย่างนี้ คือที่เราคุยตอนที่เราคุยเนี่ยต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบนิดนึงก่อนว่าเจตนาเราไม่ต้องการที่จะไป
ใช่
ดูแคลน
ครับ
หรือว่าลบหลู่
ครับ
เพียงแต่ต้องการที่จะฉายเห็นถึงความแตกต่างตามที่บอกว่าแต่เดิมเนี่ยเหมือนกับเราต้องนับถือหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตเราวันหนึ่งเราตั้งข้อสงสัยนะคะที่ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญว่าทำให้เราต้องมาเชื่อมั่นในอัลลอฮ์องค์เดียวที่เป็นผู้สร้าง
ครับ
เหมือนก็ถ้าเป็นระบบนี้เขาเรียก one stop service อะ
อา
จบเลย
อา
ใช่ไหมเป็นผู้สร้างด้วยนะคะเราสร้างทุกๆสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวเรา ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
นะคะเราก็มาเจอคำตอบตรงนี้ อะไรที่คุณทำให้คุณมั่นว่าอัลลอฮ์มีจริง
ศรัทธา
ทำไมคุณถึงเชื่อว่าอัลลอฮ์มีจริง คุณดูจากอะไร
มันเป็นความรู้สึกที่ ยากจะอธิบาย
อืม
พอเราพูดว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แบบ
อืม
โอ้โฮแบบ
มันเต็มมันอิ่ม
มันเต็มมันอิ่มมัน อธิบายยาก
อืม
อธิบายยากมาก
อืม แล้วคุณไม่คิดเหรอว่าอิสลามเป็นศาสนาที่ยุ่งยาก คุณจะต้องเจอกับด่านที่มันโหดหลายๆด่าน คุณถือบวชมากี่ครั้งแล้ว
ไม่ สองครั้ง
2 ครั้งจำครั้งแรกได้ไหม
สองครั้ง จำครั้งแรกได้
เป็นไง
เป็นอะไรที่แบบ ถือว่าไม่ยากสำหรับเรา
นะ
ณก่อนหน้านั้นที่ผมจะกล่าวกะลิมอชะฮาดะห์ผมลอ
ลองมาแล้ว
งมาแล้วก็
ซ้อมซ้อมซ้อม
ใช่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลย
เนอะอ๋อฮัมดุลิลละบางคนก็กลัวมากเลยนะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบางคน <chuckles> ใช่ๆ
การถือบวชเนี่ยจริง อาจจะเพราะผู้หญิงมั้งคะที่พี่เจอนะจะเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็จะแบบอุ๊ยกังวลมากว่าจะได้ไหมจะทำได้ไหม
อ๋อ อ๋อ
สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรง
อืม
ชีวิตนี้ไม่ค่อยปล่อยให้ท้องหิวอะไรบ้าง
อาใช่ๆใช่
นะ เออใช่ไหม ข้าวไม่เท่าไหร่แล้วน้ำล่ะ กังวลไปคิดนู่นคิดนี่เราก็จะพยายามให้กำลังใจกัน
ใช่ ใช่
ทำได้เราต้องเชื่อมั่นว่าเราทำได้คนที่เขา
ทำได้ ไม่ยากครับ
เหนื่อยกว่าเราคนที่เขาลำบากกว่าเรา ผู้สูงอายุบางท่านนะคะ70 80ยังถือบวชได้เลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เราต้องดูเป็นตัวอย่างของคุณนี่คือแบบชิลมาก
ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับเพราะผมทำงานหนักมากแต่ละวัน
ไม่ใช่เรื่องยากเลย อืม
บางทีก็ต้องขึ้นไปทำงานไปกับ คนงานที่บริษัทอะไรอย่างนี้
อืม
มีปัญหาคิดตลอดแต่มันก็
อืม
ผ่านมาได้ไม่ใช่เรื่องยาก
อืมทำเดือนละ
ครับ
ด่านนี้ผ่าน ด่านของการละหมาด ไปเรียนที่ไหน
เบื้องต้นคือหลังจากกาลิมอชาฮาดะห์ผมก็อ่านอีกครึ่งหนึ่งต่อ
อืม
ที่เป็นพวกรับการละหมาดวิธีละหมาดการอาบน้ำละหมาดในหนังสือ
หมายถึงในหนังสื อวิธีปฏิบัติละ
ใช่
อ่า
แล้วก็ณตอนนั้นยอมรับเลยว่าเราทำบ้างไม่ทำบ้าง
อืม
แต่พอมาเราได้มาเรียนศึกษาที่สันติชน
อ๋อเรียนมาแล้วด้วย
ครับ
ไปเรียนเมื่อปีไหนคะ
หลังสงกรานต์ที่ผ่านมานี้
อ๋อปีนี้เองปี56 นี่เอง
ปีนี้เองปีนี้เพิ่งจะเริ่มเรียน
ยังเรียนอยู่ไหมทุกวันนี้
ยังเรียนอยู่
พรุ่งนี้ก็ต้องไปสิ
พรุ่งนี้ต้องไปแล้วก็ตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะไปที่นี่ตลอดชีวิตเลย
อ๋อเหรอคะ อืมอินชาอัลลอฮ์
ครับ
เอาให้จบคอร์สแหละจะไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
จะไปเรียนอัลกุรอานให้ได้ครับ
เหรออ๋อทำดีแล้วหมายความว่าถ้าเกิดคุณเรียนจบคอร์สแล้วคุณได้ใบประกาศแล้วเนี่ยคุณก็ยังอยากไปเรียนอีกเพื่อจะเรียนกุรอานด้วยอะไรด้วยอินชาอัลลอฮ์ค่ะ
อยากจะอ่านอัลกุรอานให้ได้ ครับ ใช่ คือไปที่สันติชนเนี่ยเราเป็นตัวคนเดียวเราเป็นมุสลิมคนเดียวที่บ้านเราไม่มีมุสลิมเลย
อืม อืม
พอเราไปที่สันติชนปุ๊บเราเหมือนกับว่า
อบอุ่น
อบอุ่นเราเหมือนเจอครอบครัว
อืม มีเยอะมีเพื่อนมีสังคม
ใช่ใช่ เราไปเจอครอบครัวเราไปเจออาจารย์หลายๆคนว่า
อืมค่ะ
โอ้แบบมันแบบไม่อยากให้วันนี้จบเลยอะไรอย่างนี้
<laughs> เหรอขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะค่ะค่ะแล้วตอนที่คุณกล่าวกะลิมอชฮาดะห์เนี่ยนะวันที่ไปที่ลำหินเนี่ยนะ
ครับ
คนแรกที่คุณบอกว่าคุณเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยคือใคร
แม่
แม่ แม่ว่าไงบ้าง
<laughs> ตกใจ
ก่อนหน้านี้ไม่รู้เลยเหรอ ไม่มีระแคะระคายเลยเหรอไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลยเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ครับ ใช่ ไม่เล่าเลย
ไม่ได้เล่าเลยความเป็นลูกผู้ชายนะคะคุณผู้ชมจะไม่ค่อยได้ใช่ไหมไม่ค่อยได้กระจุกกระจิกอะไรมากก็บอกแม่คนแรกแม่ตกใจ
ใช่ แม่ตกใจ แม่ก็ว่าอึ้ง
อืม
ตอนนั้นจำได้ว่าแม่
โทรศัพท์เหรอ โทรศัพท์
โทรศัพท์เอาแม่ก็ไม่ใช่นะวันนั้นเลย2-3 วันถ้าจำไม่
อืม
ผิดนะ
ทิ้งช่วงหน่อย
ทิ้งช่วงมันนิดนึงครับแม่เนี่ยเออเอกมาเข้าอิสลามแล้วนะอะไรอย่างงี้แม่ก็อึ้งสักพัก
อืม
เข้าทำไมอะลูก
อืม
ผมก็ตอบไปว่า ผมต้องการพระเจ้าของหนึ่งเดียว
อืม
แน่นอน
อืม
ก็เป็นบรรยากาศที่ว่าแบบ
อึดอัด
อึดอัดมากเราก็กลัวแม่ว่าเราจะแม่จะไม่เข้าใจเราอะไรอย่างนี้
อืม เสียใจกลัวแม่จะเสียใจ กลัวแม่จะไม่เข้าใจเรา
อืม ใช่ใช่
แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แม่นี่เป็นอันดับแรกพ่อนี่ยาก
อืม อืมนะ
<laughs> ใช่
ด่านแม่คือด่านง่ายหน่อย
ใช่เพราะว่า
ความรักลูกไง
สนิทกับแม่ค่อนข้างมากแต่พ่อค่อนข้างห่าง
อืม อืม
แต่หลังๆก็พอก็
ให้แม่ไปบอกพ่อหรือเราบอกเอง
ให้แม่ไปบอกพ่อให้แม่ไปบอกพ่อแน่นอน
เนี่ยด่านนี้สำคัญแม่ไปบอกพ่อ
<laughs> ใช่เพราะแม่ไปบอกพ่อ
แม่ก็จะมีวิธีพูดของเขา
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม กล่อมพ่อไปนู่นนี่ไปช่างมันเถอะนะเอกอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ครับ
แล้วพ่อยอมไหม
พ่อก็เรื่องของมัน
อืม
มันโตแล้ว
มันโตแล้ว
มันโตแล้วเรื่องของมันมันจะเลือกอะไรก็เรื่องของมัน
อืม แล้วคุณได้บอกพ่อด้วยตัวเองบ้างไหม อีกนานไหมอีกนานไหมไม่ได้พูดกันเลย
ไม่ ไม่ได้คุยกันแต่เวลา
ค่ะ
หลังๆนี่กลับไปบ้าน
เขาก็รู้เองรับรู้เอง
ก็รู้ ใช่
โดยว่าโอเคละคุณเป็นมุสลิมละ
ใช่ใช่แต่ตอนนั้นก็มีข้อถกเถียงเล็กน้อยภายในครอบครัวว่า
อืม อืม
ไม่อยากบวชไง
อ๋อ <laughs> กลัวว่าหนีบวชอ๋อ
หนีไงไม่อยากบวชเพราะว่าเรียนจบแล้ว
อ๋อ
พ่อแม่ ทางบ้านเขาแผนเอาไว้ว่า
อ๋อต้องให้บวช
หลังจากเรียนจบแล้วจะบวชนะบวชให้พ่อให้แม่เราก็ว่า
อืม
จะบวชไปทำไมอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
อืมอืม
มันไม่ใช่แล้วจะทำจะไปบวชก่อนแล้วมาเข้าอิสลามมันไม่ใช่
อืม
เราก็เริ่มเลยสิตัดไปเลยเอาอิสลามมาก่อนเลย
อืม แต่มีบางคนที่ใช้วิธีอย่างนี้นะที่คุณว่าเนี่ย
ครับ
ก็ไปบวช บวชให้เสร็จเรียบร้อยก็มา
ให้พ่อแม่สบายใจอะไรอย่างนี้
ให้พ่อแม่สบายใจแล้วก็มาแต่ของคุณนี่ไม่เลย
ไม่ผมก็คิดว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกทาง
ยังไงมันก็ค้านกับใจเราก็จะไม่ทำก็จะเอาทางนี้ขึ้นมาเลย
ค้านกับใจเราใช่ ขึ้นมาก่อนเลย
อืมอันนี้ถือว่าสบายว่ามีน้องอยู่ด้วยไหม
มีน้องอยู่ด้วยน้องก็ <laughs>
อาใช่ไหมก็จะรู้สึกง่ายหน่อยอย่างคนที่เมื่อกี้ที่เอ๋ยฟังว่าเขายอมที่จะกลับไปบวชก่อนเพราะว่าเขากดดันกว่าเขาลูกคนเดียว
ครับ อืมอ๋อครับ
มันเป็นภาระ เราก็ไม่ว่ากันอันนี้คือพอดีเรารับรู้อยู่นะคะก็ไม่ว่ากันก็ทำซะให้เรียบร้อยเคลียร์
ครับ ครับ
แต่คุณต้องมั่นนะว่าคุณจะมาทางนี้ก็ว่ากันไปคือแต่ละคนภาระหน้าที่ไม่เหมือนกันถูกไหมคะเราก็เอาสิ่งที่เขาสบายใจที่สุดแต่ของคุณนี่ก็คือจบตรงนั้นเลย
ครับ ใช่ใช่ ใช่
นะจบตรงนั้นเลยนะคะถ้ามีโอกาสถามตรงๆ ชาลอ
ครับ
อยากให้ครอบครัว มารับอิสลามด้วยไหม
โอ้ยดูอาทุกวัน
อืม
ดูอาว่า ขอให้เรามีความรู้มากกว่านี้
อืม
ให้เรามีความรู้เยอะๆให้เราสามารถไป พูดคุยกับพ่อแม่ว่า
อืม
สิ่งใดถูกสิ่งใดผิด
อืมอยากชวนท่านให้มาอยู่ในหนทางนี้
แน่นอนทั้งครอบครัวทั้งญาติพี่น้องทั้งแม่ทั้งพ่ออยากจะชวนมาให้หมด
อืม อืม
เราถึงมาเรียนที่สันติชนเราจะได้มีความรู้มากกว่านี้เพราะว่าผมเป็นคนที่ว่า
อืม อืม
อารมณ์ร้อน
อืม
พอพูดอะไรปุ๊บมันไม่เข้าทางเราเราจะแบบโมโหแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้ก็
แต่ดูไม่ออกเลยนะว่าอารมณ์ร้อน
อ๋อเดี๋ยวนี
เดี๋ยวนี้นิ่งขึ้น้ใช่ไหม
อิสลามทำให้ผม
ซอบัต
แน่นอน
เย็น
เย็นแน่นอนเย็นลงแน่นอนครับ
ลงอืม
มาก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 
อืมตีเป็นเปอร์เซ็นต์สมมติสมัยเมื่อก่อนเนี่ยระดับความฮีทอยู่ที่80
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยก็ไปแล้ว
เหรอ
นิดหน่อยก็โมโหอารมณ์เสียหมดทุกอย่างพาน
เหรอหงุดหงิด
หงุดหงิด
ทำลายข้าวของไหม
นิดหน่อยมีบ้างบางทีว่าโอ้เซ็งเขวี้ยงทิ้งอะไรอย่างนี้เลยก็มี
อืม ไม่ได้อย่างใจ แต่เดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้
อาจาก80เหลือเท่าไหร่
30ประมาณครับ
30 หายไป50
อ่า
อืม
ทำดีแล้วครับ
ทำไมอ่ะอิสลามมันไปทำให้คุณเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
โอ้มัน พูดยากนะเนี่ย
ตรงไหนอะ ตรงไหนคำสอนของอัลเลาะห์ตรงไหน
เรา
หรือเราตะวักกันรู้จักตะวักกันไหม ตะวักกันคือการมอบหมายต่ออัลเลาะห์
อืม
เหมือนกับว่า นี่คือการบททดสอบ ใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาคือการบททดสอบ
ใช่ใช่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่
อะไรก็แล้วแต่เราพยายามไปเท่านี้ <clears throat> ความพยายามเป็นของมนุษย์ ความสำเร็จเป็นของอัลเลาะห์
ใช่ใช่ครับ
เราก็จะลดความกดดันลง
ใช่
คนนี้ผ่านเข้ามาไอ้นี่มันด่าเรา
อืมช่างมันเถอะ
ช่างมัน <laughs> ใช่ไหม
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเราทดสอบเนี่ยเขาเรียกว่าการตะวักกันการมอบหมาย
ครับ ใช่ อืม ครับ
ประมาณนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ทำให้อารมณ์ร้อนของเราเนี่ยมันสงบลง
อาใช่
มันนิ่งขึ้น
ใช่
มันไม่ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์มันคงที่
ครับ
เป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ใช่เราต้องเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ค่ะนี่คือสิ่งที่ครอบครัวเขาสัมผัสได้ไหมตรงนี้
ได้สัมผัสได้ว่าเออเอกมันไอ้นี่ลงนะมันแบบความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
เหรอเขาเอ่ยปากเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วภารกิจของการต้องกลับไปทำตรุษจีนสารทจีนอะไรยังไงอ่ะ
ก็ เราปฏิบัติไม่ได้
อืม
แต่ยอมรับว่า นี่คือแม่
อืม
ผมทนไม่ได้ที่จะให้แม่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไป ผมมีรถส่วนตัวใช่ไหมครับผมว่า
อืม อืม
แม่อย่าขับรถเลยอันตราย
อืม
เดี๋ยวผมพาไปส่ง
อืม
นี่คือแม่เรา
ไปส่งที่ไหน
ก็ไปส่งบ้านญาติบ้างอะไรอย่างงี้
อ๋ออัลฮัมดุลิลละห์ไม่มีปัญหา
อืม ครับ
พี่เคยเจอถึงขนาดบางท่านเนี่ย <coughs> แม่คือยังอยู่กับคุณแม่ที่เป็นพุทธไงคะสมัยพี่ก็เหมือนกัน
ครับ
ตอนที่แม่ยังไม่เป็นมุสลิมนะของพี่นี่อัลเลาะห์ให้คุณแม่มาเป็นมุสลิมแต่ว่าเสียไปแล้วนะคะคุณแม่เสียไปแล้ว ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย เราต้องมีหน้าที่เช่น เอาจากกัน ไปไว้หิ้งพระ
อาครับ
สมมุติอย่างเงี้ย มันสูงไง
อืม
คุณแม่อายุเยอะแล้ว
ใช่
จะไม่สามารถทำตรงนั้นได้ เราก็ต้องทำโดยที่ไม่ได้มีเนียดแต่ว่า เนียดโดยช่วยแม่
อืม
พาแม่ไปวัด ตอนนั้นต้องไปไหมต้องไปแต่ขอว่าไม่เข้าไปในวัด
อืม ใช่ใช่
ไม่จุดธูปนะ
อะฮะ
อันนั้นน่ะคือสิ่งที่เราต้องถามตัวเองแล้วว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเรา ใช่ไหม
ใช่
สิ่งที่เราเคยทำมาตลอดชีวิตวันนี้ทำไมเราถึงทำไม่ได้ มีพระอยู่ พระพุทธรูปอะค่ะ
อาครับ
ไว้ในรถ สองคนแม่ลูกจะต้องคอยไหว้พระก่อนลูกจะขับรถออกจากบ้านแม่ก็จะมั่นใจว่าลูกฉันอยู่ในความดูแลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อา
วันที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ละ เราไม่ได้เคารพสิ่งนี้อีกต่อไป ใช่ไหม
ครับ
มันค้านกับความรู้สึกของเราเหมือนที่คุณเอกเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องขอร้องให้แม่เนี่ย นิมนต์หรือว่าอัญเชิญพระพุทธรูปเนี่ยออกจากรถ
อืม
โอ้ยร้องไห้กันแม่ลูกดราม่าขนาดนั้นนะชีวิตอะ
<chuckles> อืม
จริง
ใช่ใช่ครับ
คือแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยต้องคุยกับมุอัลลัฟด้วยกันนะคะคุยกับมุสลิมใหม่ด้วยกันแล้วเราจะเข้าใจว่า มันไม่ใช่ง่ายๆเราต้องเจอกับภาวะแบบเนี้ยอย่างคุณอย่างเงี้ยคุณต้องพาขับรถพาแม่ไปศาลเจ้าบ้างสมมติไปลงเจบ้างไปถือศีลบ้าง
อืมใช่
ไปบ้านญาติไปกินไก่ตรุษจีนกัน
อืม อา
ใช่ป่ะ
ใช่
แต่เราไม่สามารถเข้าไปร่วมได้แต่เราทำด้วยความอะไรด้วยความกตัญญู
ใช่
นี่แหละคือสิ่งที่ ต้องทำจริงนะต้องทำยิ่งต้องแสดงให้ท่านเห็นว่าเรารักท่านท่านยังเสียสละมาให้เราได้เลยทำไมเราจะเสียสละในสิ่งนี้ให้ท่านไม่ได้แล้วทั้งหลายทั้งปวงมันขึ้นอยู่กับเจตนา
อืม ถูกต้องครับ
ถูกไหมคะคุณเอกขึ้นอยู่กับเนียดของเรา
ถูกต้องครับ ใช่
นะแล้วอัลเลาะห์จะทรงตอบแทน การถือศีลอดปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ราบรื่นอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ราบรื่นดี
ครับ
ค่ะมีต้องเดินทางไปต่างประเทศอะไรยังไงบ้างไหม
น่าจะเป็นช่วงต้นเดือนนี้ครับว่าจะต้องไปทำงาน
ต้นเดือนนี้เนาะต้นเดือนสิงหา
ใช่วันที่1ถึงวันที่5สิงหาว่าจะต้องไปปฏิบัติงานต่างประเทศนิดหน่อยที่อินโดนีเซีย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะโอ้อินโดก็ประเทศมุสลิม
ครับ
สบายเลย
ใช่แต่ว่าปฏิบัติงานช่วงกลางคืน
อ๋อ
ต้องว่ากันอีกทีว่ายังไงดี
จะปรับตัวยังไงดีอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีทัศนคติอะไรที่แบบเป็นลบกับมุสลิมไหมเช่นเห็นข่าวก่อการร้ายเห็นนู่นนี่นั่นความรุนแรง
ไม่มีเลย แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงไม่แอนตี้มุสลิม
เออทั้งๆว่าเป็นคนช่างคิดเออใช่
เราไม่แอนตี้เลยตั้งแต่แรก
แสดงว่าต้อง แสดงว่าต้องมีอะไรประทับใจกับมุสลิมอยู่
อืม
เกี่ยวไหม
ไม่น่าจะเกี่ยวแต่มันเป็นสิ่งที่ อย่างที่บอกอะมันบอกไม่ถูก
เออคือเราไม่ได้สนใจตรงนั้นเลย
เห็นใจตกไม่ได้
ไม่มีภาพลบอะไรเลย
ไม่มีเลย
อืม
ฮิดายะห์
อืมแล้วทุกวันนี้พอมาเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยพอมาติดตามข่าวสารนู่นนี่มาเจอสังคมมุสลิมจริงๆรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าสังคมมุสลิมเป็นอะไรที่แบบ ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
อืม
ถึงแม้ว่าบางทีผมดูข่าวพี่น้องต่างประเทศอะไรอย่างนี้เป็น
ค่ะ
ยากจนแบบไม่มีอาหารอะไรอย่างนี้อดอยากอะไรอย่างนี้
อดอยาก ค่ะ
แบบโหแบบ เรามีทุกวันนี้ได้ยังไงเนี่ยทำไมเรา
อืมอัลเลาะห์ให้
ให้เรามากมาย
ทรงโปรด
ใช่
คุณเอกคิดว่าเราถือบวชไปทำไมคะ ทำไมต้องถือบวช
อัลเลาะห์สั่งใช้
ใช้ไปทำไม ทุกอย่างที่อัลเลาะห์ใช้นี่มีเหตุผลหมดนะ
ให้เรา อืมใช่ใช่ครับ
ใช้ไปทำไม
ให้เรารู้สึกถึงความหิวกระหายของผู้ที่
หิวแล้วยังไง
หิวหิวกระหายที่แบบว่าคนที่เขาไม่มี
อืม
เขาอยู่ยังไง
อืม
ให้เรารับรู้รสชาติของสิ่งสิ่งนั้น
อืมรับรู้แล้วยังไงต่อ
อย่างที่เขา รับรู้แล้วก็ฝึกความอดทนของเราอะไรอย่างนี้ครับ
เพื่อวันหนึ่งที่เรามีโอกาสเราจะได้เป็นผู้
ให้
ให้
ใช่
สำคัญตรงนั้นแหละ
ใช่ ครับ
ใช่ไหมคะอัลเลาะห์บอกว่า สังคมเนี่ยมันมีมือบนกับมีมือล่าง อิสลามจะมีศัพท์แปลกๆนี้เข้ามาเสมอท่านก็จะแรกๆก็จะแบบ ใช่ไหมจะมีศัพท์แปลกๆเข้ามานอกเหนือจากคำภาษาอาหรับที่เราต้องค่อยๆเรียนรู้
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่
ก็จะมีคำแปลกๆเช่นคำว่าอะไรเนี่ยมือบนมือล่าง
อ่า
คำว่าไม่กินกับปัญญาเนี่ยก็จะงงคืออะไรไม่กินกับปัญญาอ๋อ มันไม่ make sense
อ่า
ภาษาอังกฤษคือมันไม่ make sense คือมันแบบ
ครับ
มันไม่ใช่สามัญสำนึกอะใช่ไหมเอ๊ะมันไม่กินกับปัญญามันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะเราจะมีศัพท์แปลกๆอะไรเงี้ยนะคะมาตัวเปื้อนอย่างงี้ผมเรียนชอบมากคำนี้นะมาตัวเปื้อนผู้หญิงมาตัวเปื้อน
ครับ อ่า
คือมีประจำเดือน
อ๋อ
มาตัวเปื้อนคือถือบวชไม่ได้
อ๋อ
ละหมาดไม่ได้เป็นคำที่น่ารักอ่ะเรียนชอบนะคะก็จะมีคำอย่างนี้ว่า
อ๋อ <laughs> ครับ
เราเป็นมือบนเพื่อเราจะได้ เป็นผู้ให้กับมือล่างใช่ไหมเวลาให้เวลาบริจาคทานต้องให้มือขวาโดยที่ไม่ให้มือซ้ายรู้
อืมใช่ใช่
เคยได้ยินไหม
อ่า
ไม่เคยได้ยินใช่ไหม
ไม่เคยได้ยิน
การให้ต้องให้โดยมือขวา ซึ่งไม่ให้มือซ้ายรู้แปลว่าอะไร
<laughs> อืม
คิดที่แปลว่าอะไร ให้โดยมือขวาโดยที่ไม่ให้มือซ้ายรู้
ไม่แน่ใจ
ไม่ให้โอ้อวด
อื
แล้วหลักตามหลักซุนนะห์ของศาสนาเนี่ย
ม
ซุนนะห์คือให้ทำมือขวาเวลาทานข้าวก็ให้ทานมือขวาถูกไหมคะหลักคือให้เน้นมือขวาเวลาจะให้ก็เหมือนกันเวลาเรารับความดีเวลารับบัญชีจากอัลเลาะห์เนี่ย
ใช่ๆครับใช่ อาครับ
ตัดสินความดีความชั่วเนี่ยคนดีก็จะได้รับบัญชีโดยมือขวา นะคะจะเข้าสวรรค์เนี่ยเพราะฉะนั้นมือขวาเป็นมือที่สำคัญด้านขวาสำคัญ
ครับ
เวลานอนก็นอนตะแคงขวา
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหมก่อนนอนใช่ไหมเห็นไหมทุกอย่างมันเป็นแบบ มันละเอียดอ่อนน่ะ
ใช่ทุกๆอย่างทุกการกระทำ
มี อะไรซ่อนอยู่ทุกอย่างนะคะอ่ะให้โดยมือขวาโดยไม่ให้มือซ้ายรู้ขนาดมือซ้ายยังไม่ให้รู้อ่ะ
ใช่ อืมครับ
แปลว่าไม่ให้โอ้อวดจะให้อะไรไม่ให้โอ้อวด เนี่ยคือสิ่งที่อิสลามสอน
ครับ
นะคะนั่นก็เป็นที่มาของการถือศีลอดเพื่อรู้จักการแบ่งปัน
ใช่
รู้จักการเป็นผู้ให้
ครับ
รู้จักซะกาตไหม
รู้จักครับ
ยังไงคิดยังไงกับระบบซะกาตของอิสลาม เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
เห็นด้วย100%เห็นด้วย เรา
มันดียังไง
มัน คือให้กับคนที่มีน้อยกว่าเรา
ใช่ เป็นทานบังคับเขาเรียกทานบังคับ
ใช่ใช่ครับ
เหมือนเป็นภาษีอะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เหมือนเป็นภาษีที่เราต้องจ่าย
แบ่งแค่เล็กๆน้อยๆของเราเอง
100 2.5
ใช่ร้อยละ 2.5
ค่ะ 1,000 ก็25 บาท
ใช่ แค่นิดเดียวเองทำไมเราจะให้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่
คือถ้า 100ให้2.50 บาทเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ มันมีวิธีคิดอย่างนี้นะ
อาครับ
ร้อยละ 2.5 ใช่ไหม
ใช่
1,000เท่าไหร่ 1,000 20 บาท
อาอาครับประมาณ
20 บาท 50
ครับ
ใช่ไหมคะ10,000ก็
250 ครับ
200 100,000ก็ 2,500 ใช่ไหม
2,500 ใช่
ถ้าล้านหนึ่งก็ 25,000
ใช่
พอมีเงินล้านปุ๊บเนี่ย 25,000เริ่มจะเสียดายไง
อา <chuckles> มันเยอะใช่ไหม
<laughs> ไอตอน มันเยอะไอตอนมีร้อยแล้วเสีย2.50
มันเยอะ
บาทเนี่ยรู้สึกจิ๊บจิ๊บ
<chuckles> อาใช่ใช่
มันน้อยแต่พอมีล้านแล้วต้องเสีย 25,000เริ่มรู้สึกเอ๊ะ ยังไงดี จะมีวิธีเล่นแร่แปรธาตุยังไงดีจะมีวิธี
อืม
อ้อมยังไงดี
อืม
เสียดายความเสียดายนี่คือมนุษย์
ใช่ อืม
นี่คือมนุษย์คุณเอกวันที่ยังไม่มีเงินล้านเนี่ย
ใช่
คิดอย่างหนึ่ง พอวันที่มีเข้ามาปุ๊บเนี่ย ชัยฏอนมันจะเริ่มมาทำงาน
ใช่
จะคิดอีกแบบหนึ่งจริงเพราะฉะนั้นคุณเอกต้อง สิ่งที่แนะนำก็คือว่าต้อง มีภูมิคุ้มกันในตัวเองเยอะๆวันที่เราเป็นมุสลิมใหม่ๆเราเคยไฟแรงเราเคยคิดยังไงมุ่งมั่นยังไงเก็บตรงนี้เอาไว้ให้
อืม
อยู่นานๆอย่าไป
ครับ
อะไรอะมอดไหม้ไปตามกระแส ตามอะไรต่างๆนานาต้องรักษาความมีอีหม่าน
อืมครับ ใช่
ให้ได้เยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็คือไปเรียนสันติชนอยู่
ครับ ครับเรียนเรื่อยๆครับ
นะ
เรียนทุกวันทุกอาทิตย์
อืม
ถ้ามีอาจารย์ชวนไปไหนผมไปหมด
อืม
มีบรรยายที่ไหนผมไปได้ผมก็ไป
แล้วอืม
เพราะ อยากให้อิสลามซึมเข้ามาในตัวผมเยอะ
อืมดีค่ะดีมันมีสื่อเยอะแยะมากมายหลายสื่อเลยนะ
ๆครับ
วิทยุเอยเน็ตเอยทีวี
อืม
ทีวีดาวเทียมก็เยอะ
ใช่ใช่
นะคะอย่างที่คุณเอกมาคุยกับดิฉันในวันนี้ในรายการเนี่ยก็จะทำให้คุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจ คำนี้คุณเอกว่าสำคัญไหม
สำคัญมาก
อืม
สำคัญมาก เพราะว่าเพื่อนที่เรียนที่สันติชนนี่บางคนก็ ยังไม่เข้านะยังไม่เข้าอิสลามนะยังไม่กะกอลิมอก็
อืม อืม
มาเรียนว่ามาเรียนอะไรอย่างนี้มาเรียนว่าความเป็นไปอิสลามทำยังไงทำยังไง
อืม
เราก็คอยคุยกับเขานะว่าเอ้ย เราเป็นอย่างนี้นะ
อืม
เราเป็นอย่างนี้นะเพื่อที่จะให้เขาว่ามีแรงบันดาลใจในตัวของเขาเอง
พอได้ไหม
ก็พอได้พอได้บางคน
เหรอ อืมเพราะเรารับแล้วเราเหมือนเป็นรุ่นพี่แล้ว
ใช่ ครับ
ใช่ไหมคะสามารถที่จะไปบอกเขาต่อได้
ใช่ใช่ครับ ต่อได้
ว่ามันเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไง
ใช่
ใช่ไหมคะทุกวันนี้ละหมาดเป็นยังไงบ้างสามารถครบ
ครบ ครบทุกเวลา
อืมอัลฮัมดุลิลละห์
ใช่
เรียนละหมาดนี่เรียนที่ไหนคะ
เรียนที่สันติชน
อืม
ทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็ บางทีก็ ด้วยสถานที่ทำงาน
อืม
พนักงานในโรงงานมากกว่า
อืม
50% เป็นมุสลิม
เนาะ
ใช่
อ๋อ
ครับมากกว่า 50% เป็นมุสลิม
อัลฮัมดุลิลละห์ บริษัทของคุณเนี่ยนะมหาจักรโคเชนเนี่ยนะ
ใช่ครับอยู่ในท้องที่หนองจอก
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่ามาดูอาครับว่าเพราะว่าพี่น้องมุสลิมว่า เวลาละหมาดก็
แล้วเวลาละหมาดเขาละหมาดร่วมกันไหมหรือว่าต่างคนต่างละหมาด
ก็ยอมรับเลยว่าไม่ได้ละหมาดกัน
ไม่ได้ละหมาดร่วมกันคือต่างคนต่างละหมาดหรือไม่ค่อยได้ละหมาด
ไม่ได้ละหมาด
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ เราก็ดูอาว่า
งานยุ่งกัน
ใช่ครับเราก็ดูอาว่าเรา
อืม
เดี๋ยวเราจะคุยนะคุยกับทางฝ่ายบุคคลว่า
เออคุยสิ
ถึงแม้ว่าจะไม่จัดห้องให้สักที่หนึ่งอาจจะหาพื้นที่เล็กๆเล็กๆว่าเดี๋ยว
เออ ใช่ แล้วข้างโต๊ะทำงานไม่มีเหรอ
จะมาร่วมละหมาดกัน สถานที่ทำงานจะเป็นรวมกันทั้งหมดทั้งแผนกแล้วก็จะมีพวกคนญี่ปุ่นด้วย
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งจะเป็นลำบากนิดหน่อยถ้าเกิดจะเป็นข้างบนนั้นอาจจะต้องหามุมหนึ่งมุมใดมุมหนึ่งของโรง่งาน
อืม อ๋อ ใช ใช่ใช่
มาละหมาดร่วมกัน
อาจจะไม่ต้องเป็นห้องก็ได้ค่ะสมมติถ้าไม่สะดวกนะอะไรหาอะไรมากั้น
ใช่ ครับ ครับ
ซื้อฉากมากั้นก็ยังดีใช่ไหม
ใช่ ใช่
บางคนเดี๋ยวเราจะเห็นปัจจุบันนี้มันจะมีรูปหลายๆรูปที่ส่งแชร์กันใน Facebook มาเราจะเห็นบางคนแบบละหมาดกลางถนนละหมาดอะไรอะ
ใช่ครับ
ริมทะเล
ใช่ทุกที่ทำได้หมด
ที่ทำได้หมดยกเว้นแต่ไม่ใช่เป็นใกล้นะยีส
ใช่ ใช่ใช่ครับ
มันก็มีคนถามว่าถ้าเข้าไปในวัดสมมติได้ไหม โอเคถ้ามันจำเป็นจริงๆใช่ไหมคนที่เขาใจเขามั่นจริงๆอย่างเงี้ยยังทำได้เลยขอให้ณที่นั้นไม่ใช่ที่ที่อัลเลาะห์ทรงห้ามไว้เท่านั้นเองนะคะ
ครับ ใช่ ใช่
วันหนึ่งเกิดจะต้องมีครอบครัวพร้อมจะเป็นผู้นำครอบครัวไหม
พร้อมเรามาเรียนตรงนี้เพราะว่าเรา
อืม
ในอนาคตข้างหน้าเราต้องการที่จะเป็น
อืม
ผู้นำครอบครัวที่ดีคนหนึ่ง
อืม คุณสมบัติของผู้นำครอบครัวที่ดีต้องมีอะไรบ้างคะ
อ่า
มีศาสนาไหม
<laughs> มีศาสนา
มีศาสนาอย่างน้อยต้องนำละหมาดได้
แน่นอน ใช่ถูกต้องครับ
ถูกไหมในความรู้สึกของพี่นะ
ถูกต้องครับ
ต้องนำละหมาดได้เพราะผู้หญิงเนี่ยใครเขาเก่งกว่าคุณแค่ไหนเขาเป็นมุสลิมเดิมเขาก็ไม่สามารถมานำละหมาดให้กับคุณได้นะ
ใช่
นั้นคุณต้องหนึ่งเข้มแข็งด้านศาสนามีอะไรอีก
ใช่ แหมนี่ <laughs> ใช่
ความเป็นผู้นำครอบครัวอ้าว มีอะไรอีกบ้าง
แหม อ่า
หนึ่งมีศาสนา
มีศาสนาแหมณตอนนี้ผมก็ยังไม่มีนะ
สอง ก็นี่ไงต้องมีเผื่อไว้สิสองมีอะไรอีก
ยัง
รับผิดชอบ
อ่า แน่นอนต้องรับผิดชอบความรับผิดชอบในครอบครัว
มีไหม มีความมั่นคง
ใช่
ใช่ไหมคะมีความมั่นคงในระดับหนึ่ง
ใช่ ใช่ที่พร้อมที่จะดูแล
ถึงจะสามารถ ดูแล
คนในครอบครัวของเราได้
โอเคอาจจะไม่ถึงขนาดแบบโอ้โหสบาย เลิศหรูอะไรไม่ต้องเราก็
ใช่
พออยู่พอกินของเรา
ใช่
ค่ะ
ครับ
อิสลามสอนให้ ต้องเชื่อในผู้นำ
อืมครับ
นะต้องเชื่อในผู้นำค่ะพร้อมจะเป็นผู้นำ
ก็ณตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อม <laughs> ค่อยๆเรื่อยๆครับ
<laughs> ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเติมค่อยๆเติมเต็มให้กับตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
มีอะไรที่อยากจะฝากบอกไปยังบรรดาผู้ที่รับชมรายการอยู่แล้วก็กำลังสนใจศึกษาอิสลามบ้างไหม
ก็อิสลามไม่ใช่เรื่องยาก
ค่ะ
อิสลามไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับคุณ
ค่ะ
เป็นอะไรที่ง่ายมากแล้วก็การปฏิบัติไม่ใช่เรื่องยากเลยอย่าเข้าใจผิดว่าอิสลามนั้นคือสิ่งที่ยากเกินไปสำหรับคุณ
ค่ะ อืม อืม
ลองมาเรียนรู้ดูแล้วคุณจะรู้ว่า นี่แหละคือศาสนาที่แท้จริงของคุณ
แหมพูดเหมือนโฆษณาอะไรเลยนะ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> ค่ะแต่ว่ามันเป็นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมมันออกมาจากใจจริงๆไม่ได้พูดโฆษณาเชิญชวนอะไรนะ
อ๋อเหรอครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆครับอย่างนั้นจริงๆใช่ใช่
เป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ได้ยากคือบางคนจะคิดอู้ยากไม่เอา
ใช่
ขอให้แค่เปิดใจเท่านั้นเอง
เปิดใจ
นะคะ
อัลเลาะห์จะให้ครับ
โอเคนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะคุณปฐมพงศ์สุวรรณพฤกษ์นะคะหรือว่าคุณดาวุฒิขอรับสปอร์ตตอบแทนความดีงาม
ครับ
นะคะให้ได้รับริสกีที่ฮาลาล
ครับ
แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะรวมถึงดูอาของคุณเป็นดูอาที่เราทรงโปรด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการงานที่ดีในเดือนรอมฎอนแบบนี้ขอเราทรงโปรดตอบรับนะคะค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะดิฉันบัดริยะค่ะและคุณดาวุฒนะคะคุณปฐมพงศ์สุวรรณพฤกษ์ถือโอกาสนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันก่อนเลยนะคะ
ครับ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ